สวัสดีครับ เหมือนเดิมฮะ ปาย PicsArt วันนี้ไปดูหนังมา Fantastic Beasts มหัศจรรย์ถิ่นที่อยู่ ตอนนี้นะครับมันหน้าตามันเปลี่ยนมาอีกนิดนึงแล้วฮะ สมมุติกดตรงนี้ปุ๊บ มีตัวเลือก ให้เสร็จสับเลย ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ โปรแกรมก็ ต้องคล้ายๆเดิมครับ แต่อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยครับอย่าไปงง นี่ฮะ พระเอกของเรา นี่ฮะ เดี๋ยวปล่อยแสงให้หน่อยดีกว่า ง่ายๆครับ อันนี้สั้นๆ ง่ายๆเลยฮะ นี่ครับ Lens Flare นี่ครับ มันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ สมมุติเอาตัวนี้ ก็แค่นี้เองฮะ แล้วก็ลาก เอาไว้ตรงไม้ ซูมเข้าซูมออก ขยับนิดขยับหน่อย แสงมากแสงน้อย เพิ่มสีเปลี่ยนสีนะฮะ ก็เลือกดูนะครับผม สมมุติว่า เราจะทำแฉกเพิ่มนะฮะ บวกตรงนี้ฮะ บวกปุ๊บ นี่ครับ เพิ่ม Lens Flare อันตัวหนึ่ง ปั๊บ ปรับหน่อย อ่าฮะ ประมาณนี้ เรียบร้อยฮะ นี่ถ้าใครทำแบบนี้ ก็จะสวยแบบนี้นะครับ ผมอีกแบบหนึ่งกลับไปใหม่ ถ้าเป็นอีกแบบอื่นนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ใช้อันเดียวเลย แสงสว่างเยอะๆ นี่ครับใช้ตัวนี้ดีกว่า นี่มันดูแบบอลังการหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่มภาพถ่ายได้นะฮะ เพิ่มได้ ผมไปโหลด ไอ้นี่มา โลโก้นะฮะ นี่แต่ว่าเป็นไฟล์ PNG นะครับ search หาได้ฮะใน Google นะครับ พิมพ์ชื่อแล้วก็ .png นะครับ มันก็จะตัด พื้นหลังให้ อ่าฮะ ประมาณนี้ แปะเข้าไปให้มันดูเหมือนโปสเตอร์ จบเรียบร้อย เซฟ สวยงาม ง่ายๆฮะ คลิปนี้ สวัสดีครับ